สวัสดีครับ วันนี้บลจ.กรุงไทยนำเสนอกองทุน KT-GFO นะครับ ชื่อเต็มกองทุนก็คือ เคแทม Global Founders and Owners Fund นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนประเภท feeder นะเน้นลงทุนในกองทุนรวมหลักเพียงกองทุนเดียวนะครับ กองทุนรวมหลักในที่นี้เนี่ยก็จะเน้นคัดเลือกหุ้นด้วยแนวคิดแบบ Skin in the Game นะฮะ เป็นแนวคิดที่เน้นการคัดเลือกหุ้นของกิจการที่มีผู้ก่อตั้งกิจการ หรือว่าผู้บริหารของกิจการ ถือหุ้นในกิจการนั้นๆเนี่ยในสัดส่วนที่มีนัยสำคัญ และมีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจการนั้นอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของกิจการที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และตรงนี้แหละฮะเป็นจุดแตกต่างที่สำคัญของกองทุน KT-GFO เมื่อเทียบกับกองทุนหุ้นทั่วโลกอื่นๆ ที่เราเห็นในอุตสาหกรรมณปัจจุบันนะครับ กองทุน KT-GFO นะครับเน้นลงทุนในกองทุนรวมหลักคือ Invesco Global Founders and Owners Fund ในหน่วยลงทุนชนิด Class C สกุลเงิน US ดอลลาร์เพียงกองทุนเดียวโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของ NAV กองทุนรวมหลักนะครับมีเป้าหมายที่จะลงทุนในหุ้นที่มีการกระจุกตัวในบริษัทที่มีทีมบริหารนะฮะหรือคณะกรรมการบริหาร หรือมีผู้ก่อตั้งกิจการเนี่ยถือครองหุ้นของบริษัทในสัดส่วนที่สูง ซึ่งกองทุนถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การลงทุนในระยะยาวในหุ้นทั่วโลกนะครับซึ่งกองทุนรวมหลักนะครับจะเน้นลงทุนแบบ active investing หรือการลงทุนแบบเชิงรุกนะฮะก็คือเน้นสร้างผลตอบแทนให้เหนือกว่าดัชนีชี้วัดนะครับแล้วก็กองทุนรวมหลักเนี่ยจะเน้นคัดเลือกหุ้นแบบ bottom up คือการคัดเลือกแบบรายตัวเลยนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากองทุนเนี่ยจะค่อนข้างมีการกระจุกตัวนะคือเน้นการลงทุนในหุ้นราวๆประมาณสัก 25-35 บริษัทนะฮะแล้วก็การลงทุนเนี่ยจะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นไร้ข้อจำกัดนะครับก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องอิงน้ำหนักของกองทุนเทียบกับดัชนีชี้วัดแต่อย่างใดนะฮะความหมายก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักรายตัวน้ำหนักรายอุตสาหกรรมหรือน้ำหนักรายประเทศเนี่ยกองทุนสามารถที่จะคิดได้แบบอิสระเลยและสุดท้ายนะครับด้วยแนวคิดแบบ Skin in the Game ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดของกองทุนนี้เนี่ยก็จะคัดเลือกด้วยการที่ว่าจะต้องมีผู้ก่อตั้งกิจการเนี่ยถือหุ้นอย่างน้อย 5% หรือมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า100ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยทาง Invesco นะครับในฐานะผู้จัดการกองทุนรวมหลักเองเนี่ยก็มีการจัดทำ Universe เฉพาะขึ้นมาเลยนะโดยใช้หลักเกณฑ์ตามที่ผมเล่าให้ฟังไปตอนต้นคลิปเนี่ยแหละฮะแล้วก็จัดทำนิยามมันขึ้นมาว่าเป็น Global Founders and Owners Universe สำหรับการคัดเลือกหุ้นในกองทุนนี้เลยนะครับนอกจากนั้นนะฮะจากบทวิจัยของทางมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยก็เน้นย้ำถึงข้อเท็จจริงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับว่ากิจการที่เข้าหลักการของ Founders and Owners เนี่ยมักเป็นกิจการที่สร้างผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้สูงกว่าในระยะยาว ยิ่งผู้ก่อตั้งกิจการหรือผู้บริหารมีสัดส่วนถือหุ้นสูงมากเท่าไหร่เนี่ยก็มักจะทำให้ผลตอบแทนสูงขึ้นตามไปด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างลักษณะแบบนี้นะฮะสมมติบอกว่ามีกิจการกิจการหนึ่งนะครับมีผู้บริหารท่านหนึ่งที่บริหารกิจการนั้น รับแต่เงินเดือนเพียงอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจการนั้นเลยนะครับเทียบกับอีกกรณีหนึ่งนะฮะทำธุรกิจประเภทเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเป็นผู้บริหารที่เข้ามาบริหารเนี่ยไม่รับเงินเดือนเลยแต่มีส่วนได้ส่วนเสียกับกิจการนั้นอย่างแท้จริงเนี่ยคำถามก็คือว่าเราเชื่อว่าผู้บริหารท่านใดจะมีความมุ่งมั่นต่อการสร้างการเติบโตระยะยาวให้กับกิจการของตัวเองมากกว่ากันครับนั่นเป็นที่มานะครับที่ทำให้กองทุนรวมหลักเนี่ยจึงเน้นในการค้นหาบริษัทที่เจ้าของมี passion หรือมีความมุ่งมั่นในการบริหารบริษัทของตนเองนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณเจนเซ่นหวงนะฮะที่หายใจเข้าหายใจออกเป็น NVIDIA ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง 7 วันนะเขาเคยให้สัมภาษณ์ตอนปี 2011 นะแล้วก็ระบุว่าสิ่งแรกที่เขาทำตอนตื่นมาตอนเช้าและสิ่งสุดท้ายที่เขาทำตอนก่อนนอนเนี่ยก็คือ NVIDIA ซึ่งอันนี้คือภาพสะท้อนของความมุ่งมั่นที่แท้จริงนะครับของบริษัทที่มีผู้บริหารหรือผู้ก่อตั้งถือหุ้นเองมีส่วนได้ส่วนเสียกับผลประกอบการกิจการและมองบริษัทเปรียบเสมือนเป็นความมุ่งมั่นของตัวเองนะซึ่งมักจะเป็นกิจการที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวในช่วงที่ผ่านมาหรือหากดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์กับคุณแซมวอลตันนะครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการของตนเองและไม่เคยขายหุ้นนั้นออกมาเลยนะฮะซึ่งอาจจะพูดได้เหมือนกันนะฮะว่าผู้บริหารเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นนักลงทุนที่เก่งที่สุดและสร้างผลตอบแทนได้สูงที่สุดเลยทีเดียวนะครับนั่นจึงเป็นที่มานะฮะที่กองทุนใช้แนวคิดที่เรียกว่า Skin in the Game เข้ามาใช้ในการบริหารกองทุนนั่นเองแน่นอนนะครับว่าด้วยแนวคิดแบบ Skin in the Game เนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถคัดเลือกหุ้นที่ได้กิจการที่ยอดเยี่ยมที่สุดเสมอไปนะครับถ้าเปรียบให้เห็นภาพเนี่ยก็ผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่นที่เก่งกาจเนี่ยก็เปรียบเสมือนเหมือนนักขี่ม้าที่เก่งกาจนะฮะแต่ถ้าเขาไม่ได้ม้าที่แข็งแรงแล้วเนี่ยการที่เขาจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับดังนั้นเนี่ยแนวคิดของทาง Invesco ก็คือต้องการหาม้าที่แข็งแรงด้วยนะซึ่งม้าที่แข็งแรงก็เปรียบเสมือนกิจการที่แข็งแรงนะฮะนั่นเป็นที่มานะฮะว่าทาง Invesco จึงต้องการกิจการที่ดีด้วยนะฮะบวกกับผู้บริหารที่เก่งกาจมีความมุ่งมั่นและในราคาที่สมเหตุสมผลนั่นเองสำหรับหน้า portfolio ที่กองทุนรวมหลักลงทุนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับกองทุนจะมีการกระจายการลงทุนไปทั่วโลกนะครับแล้วก็หุ้นที่กองทุนลงทุนเนี่ยล้วนจะเป็นบริษัทที่มีผู้ก่อตั้งกิจการหรือ CEO ที่เข้ามาถือหุ้นในกิจการเหล่านี้ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงเลยนะอย่างเช่นยกตัวอย่าง Constellation Software 3i Recordati Reply นะฮะและส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหารที่มีการคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นอย่างแท้จริงนะเช่นบางท่านเนี่ยไม่รับเงินเดือนเลยนะฮะหรือบางท่านเดินทางไปทำธุรกิจด้วยทางเลือกที่ประหยัดที่สุดนะเพื่อไม่ให้กิจการมีต้นทุนที่ไม่จำเป็นสูงเกินไปเป็นต้นนะครับ เรามาดูปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญของ KT-GFO นะครับได้แก่ 1. ความเสี่ยงของประเทศที่ลงทุน 2. ความเสี่ยงทางตลาด 3. ความเสี่ยงในเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน 4. ความเสี่ยงจากการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อป้องกันความเสี่ยง 5. ความเสี่ยงจากการดำเนินงานของผู้ออกตราสาร 6. ความเสี่ยงในเรื่องคู่สัญญาในการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยง 7. ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย 8. ความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกตราสาร 9. ความเสี่ยงจากการขาดสภาพคล่องของหลักทรัพย์ 10. ความเสี่ยงจากข้อจำกัดการนำเงินลงทุนกลับประเทศ 11. ความเสี่ยงที่เกิดจากการย้ายการลงทุนไปกองทุนอื่น อย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับกองทุน KT-GFO เนี่ยเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแต่นโยบายของกองทุนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน โดยพิจารณาจากสภาวะการลงทุนในแต่ละขณะนะฮะดังนั้นการที่กองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนเนี่ยผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจถึงลักษณะผลิตภัณฑ์ ความเสี่ยงและเงื่อนไขผลตอบแทนของกองทุน โปรดศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวนก่อนตัดสินใจลงทุน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือหนังสือชี้ชวน โปรดติดต่อผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนของกองทุน หรือบลจ.กรุงไทย